เวลา สิบแปดนาฬิกาสี่นาทีวันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังหอประชุม นวมภูมินทร์ อาคารนวมภูมินทร์ วชิราวุธวิทยาลัย ทอดพระเนตรการแสดงดนตรีออเคสตราเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดซึ่งคณะกรรมการส่งเสริมกิจการสถาบันดนตรีกัลยาณิวัฒนา ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดขึ้นด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจเพื่อประโยชน์สุขของประเทศชาติและประชาชน โดยคัดสรรบทเพลงอันทรงคุณค่าบรรเลงโดยวงออเคสตราประกอบด้วยนักศึกษาจากสถาบันดนตรีกัลยาณิวัฒนา สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ นักเรียนดุริยางค์จากสามเหล่าทัพและสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากวชิราวุธวิทยาลัย โดยนายนิโกโล อุมเบโต โฟรอน เป็นวาทยากร โอกาสนี้ทอดพระเนตรการแสดงดนตรีออเคสตราประกอบด้วยเพลง Crown Imperial Coronation March ประพันธ์โดยเซอร์วิลเลียมวอร์ตัน Emperor Waltz Opus สี่สามเจ็ด ประพันธ์โดยโยฮัน สตราส์ที่สอง Music for the Royal Firework เอช ดับเบิลยู วี สามห้าหนึ่ง ประพันธ์โดยจอร์จ เฟเดริก เฮนเดล และบทเพลงสนอสำเนียง สนอเสียงสำเนียงสยาม ซึ่งเป็นการแสดงครั้งแรก ประพันธ์ขึ้นเพื่อร่วมเฉลิมฉลองในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยศาสตราจารย์ณรงค์ฤทธิ์ธรรมบุตร ศิลปินแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สาขาศิลปะการแสดง ดนตรีสากล ประพันธ์เพลงคลาสสิก สถาบันดนตรีกัลยาณิวัฒนาจัดตั้งขึ้นเพื่อเทิดพระเกียรติ และสืบสานพระปณิธานของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ในการพัฒนาบุคลากรที่มีความสามารถพิเศษทางดนตรีคลาสสิกให้มีมาตรฐานในระดับสากล รวมทั้งส่งเสริมความรู้ความเข้าใจอันดีเกี่ยวกับดนตรีคลาสสิกสู่สาธารณชน โดยการเป็นตัวหลักสำคัญในการเผยแพร่ความรู้และประสบการณ์ด้านดนตรีคลาสสิกให้กับสังคมไทย เมื่อจบการแสดงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศโทภักดีแสงชูโต ผู้ช่วยราชเลขานุการในพระองค์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เชิญช่อดอกไม้พระราชทาน มอบให้แก่ผู้แทนนักแสดง ผู้ประพันธ์บทเพลงและวัทยากรรวมสี่คน
เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดพระศรีมหาธาตุในการพระราชทานเพลิงศพ นายสมส่วนพรหมสว่าง ซึ่งถึงแก่กรรมด้วยโรคชราเมื่อวันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สิริอายุ แปดสิบห้า ปีนายสมส่วนพรหมสว่างเกิดเมื่อวันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันสี่ร ร้อยแปดสิบสอง เป็นบุตรของนายปลื้มและนางตุ่มพรหมสว่างเนื่องจากชื่นชอบการร้องเพลงจึงสมัครเข้าประกวดร้องเพลงตามงานต่างๆและได้เข้ามาร้องเพลงในคณะรำวงคณะตาเหมือนเมื่อสถานีวิทยุยานเกราะประกาศรับสมัครประกวดร้องเพลงได้สมัครเข้าแข่งขันและได้รับรางวัลชนะเลิศภายหลังได้เข้าคณะวงดนตรีชุมนุมศิลปินของครูจำรัดวิภาตวัฒน์ซึ่งเป็นคนเปลี่ยนชื่อจากสมส่วนพรหมสว่างมาเป็นเพลินพรมแดนจนได้บันทึกแผ่นเสียงเพลงแรกในชีวิตคือเพลงทุ่งร้างนางลืมจากนั้นได้แยกตัวออกมาตั้งวงดนตรีเพลินพรมแดนโดยเป็นผู้ประพันธ์เองและร้องเองแนวเพลงที่ทำให้ประสบความสำเร็จเป็นเพลงที่มีเนื้อร้องและคำพูดในแนวตลกจนได้รับสมญานามว่าราชาเพลงพูดเพลงแรกที่ได้ร้องแล้วพูดในเพลงคือสมัครด่วนต่อมาในปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ได้แสดงภาพยนตร์ไทยเรื่องฝนใต้เรื่องฝนเหนือและระเริงชนสำหรับวงดนตรีเพลินพรมแดนได้ยุบวงดนตรีไปนานแล้วแต่เพลินพรมแดนยังร้องเพลงตามงานต่างๆโดยมีผลงานทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ชุดเพลงดังเช่นวาสนายาจกอย่าลืมเมืองไทยชมกรุงมนรักบ้านไร่คำมั่นสัญญาเพชรฆาตรักโดยได้ยกย่องให้เป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงดนตรีไทยลูกทุ่งพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ด้านครอบครัวสมรสกับนางสกุลตลาพรหมสว่างมีบุตรหนึ่งคน
ที่โครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถบ้านหนองห้าตำบลร่มเย็นอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยานายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคเหนือพร้อมด้วยมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์และคณะอนุกรรมการเชิญสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ราษฎรและผู้ปฏิบัติงาน สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงมีพระราชดำริให้จัดตั้งโครงการเพื่อฝึกอบรมศิลปาชีพและปลูกฝังความรู้เรื่องการเกษตรการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติปัจจุบันสามารถฟื้นฟูพื้นที่ป่าให้มีความอุดมสมบูรณ์เป็นการรักษาแหล่งต้นน้ำลำธารมีความหลากหลายทางชีวภาพราษฎรในพื้นที่ สิบสอง ครัวเรือนสามารถใช้ประโยชน์จากพื้นที่ป่า สองร้อยยี่สิบ ไร่คนสามารถอยู่ร่วมกับป่าได้อย่างยั่งยืน ที่ฐานปฏิบัติการบ้านผาแดงล่างกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ สามสองหก ตำบลร่มเย็นอำเภอเชียงคำเชิญถุงพระราชทาน สี่สิบ ถุงไปมอบแก่ผู้ปฏิบัติงานหน่วยงานความมั่นคง สอง หน่วยงานคือฐานปฏิบัติการตำรวจตระเวนชายแดนบ้านผาแดงล่างและฐานปฏิบัติการตำรวจตระเวนชายแดนบ้านห้วยปุ้ม โอกาสนี้องคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยไปกล่าวแก่ผู้ปฏิบัติงานและรับฟังบรรยายสรุปผลการปฏิบัติงานด้านความมั่นคง และที่โครงการสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงตามพระราชดำริบ้านสันติสุขบ้านขุนกำลังตำบลขุนควรอำเภอปงจังหวัดพะเยาเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ราษฎรและผู้ปฏิบัติงานหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ถุงได้แก่สถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงบ้านสันติสุขบ้านขุนกำลังและโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริพื้นที่ดอยยาวดอยผาหม่นดอยผาจิ สำหรับสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงบ้านสันติสุขบ้านขุนกำลังตั้งขึ้นตามพระราชดำริสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ปัจจุบันราษฎรบ้านสันติสุขและบ้านขุนกำลัง หกร้อยยี่สิบเก้า ครัวเรือนซึ่งเป็นชาวไทยภูเขาเผ่าม้งได้เรียนรู้การทำการเกษตรแผนใหม่ที่ถูกต้องควบคู่กับการอนุรักษ์ดินและระบบนิเวศของป่าไม้บนพื้นที่สูงสามารถนำไปพัฒนาเป็นอาชีพของตนเองควบคู่ไปกับการฟื้นฟูระบบนิเวศต้นน้ำรวมถึงส่งเสริมการอนุรักษ์ความหลากหลายทางชีวภาพของพืชและสัตว์ในท้องถิ่นมีการจ้างงานให้แก่ราษฎรในในพื้นที่ ค่ำวันนี้ที่โครงการศูนย์วิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์น้ำมันเมล็ดคาเมเลียและน้ำมันพืชอื่นอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายองคมนตรีเป็นประธานเปิดงานหนึ่งทศวรรษมหัศจรรย์สิบ พลัส ชาติพันธุ์แม่สายครั้งที่สิบซึ่งประชาชนในพื้นที่อำเภอแม่สายและกลุ่มชาติพันธุ์ร่วมกันจัดขึ้นระหว่างวันที่ หก ถึง สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อส่งเสริมและอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมภูมิปัญญาและวิถีชีวิตของกลุ่มชาติพันธุ์ในอำเภอแม่สายตลอดจนเพื่อนบ้านอาเซียนให้เป็นที่รู้จักแก่นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ทั้งนี้อำเภอแม่สายเพิ่งฟื้นตัวจากเหตุอุทกภัยการจัดงานในครั้งนี้ไม่เพียงแสดงให้เห็นถึงความเข้มแข็งและความร่วมมือของประชาชนในพื้นที่ยังเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจสร้างรายได้และคืนความสุขให้กับประชาชนอีกด้วย